เอ๊ะ ก่อนเชื่อ รู้เท่าทันสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบ
รู้หรือไม่หลายๆข่าวที่คุณแชร์มีที่มาจาก
สาวมอเอกชนชื่อดัง นี่แหละ เขียนแบบเนี้ยคนดูเยอะแน่
หยุด อย่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย ทุกคนครับอย่ารีบแชร์อย่ารีบเชื่อข่าวลวงออนไลน์ รู้หรือไม่ ว่างานที่คุณสมัครออนไลน์อ่ะจริงๆแล้วเขาคือ
ฉันจะหลอกให้หมดตัวเลย เอาให้ไม่เหลือเงินสักบาทเดียว
นี่มันหลอกลวงกันชัดๆคุณผู้ชมครับโอนเงินก่อนทำงานอ่ะไม่มีจริงหรอกครับ แน่ใจแล้วใช่ไหมว่าสาวที่คุณคุยอยู่อ่ะมีตัวตนอยู่จริงๆ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
คุยกันมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอเนี่ย
โดนแน่ โดนหลอกหมดตัวแน่
เดี๋ยวพี่จะโอนให้จ้ะน้อง จะโอนแล้วนะจ๊ะ
หยุดอย่าเพิ่งโอน ความรักออนไลน์อ่ะต้องดูดีๆก่อนไม่งั้นจะโดนหลอกไม่รู้ตัวโอ้นายปีเดียวว่าน้อง
ใช้สื่อออนไลน์อย่างมีสติ และรู้เท่าทันกลลวงมิจฉาชีพ